หวัดดีเพื่อนๆวันนี้เราทำน้ำขิงใบเตยกับว่านหางจระเข้ค่ะ ก่อนอื่นเรานำขิงสองร้อยห้าสิบกรัมมาหั่นตาออกค่ะ จากนั้นเพื่อนๆนำใบว่านหางจระเข้หนึ่งใบมาปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วนำใบว่านหางจระเข้ที่ล้างปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วมาหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆนะคะ จากนั้นเพื่อนๆมาบุบขิงพอบุบนะคะ ตั้งหม้อเติมน้ำเปล่าลิตรครึ่งลงไปค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อน นำขิงเทบุบไว้ใส่ลงไปในหม้อค่ะ น้ำเริ่มเดือดใส่น้ำตาลทรายแดงหนึ่งถ้วยเล็กลงไปค่ะ คนเล่คนเล่ให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอหอมได้ทียกขึ้นมากรองค่ะ ตักว่านหางจระเข้ที่หั่นเตรียมไว้มาใส่ตอนร้อนได้เลยค่ะ นำใบเตยหอมมาหั่นไปปั้นแล้วนำมากรองเอาแต่น้ำค่ะ น้ำขิงเราคลายความร้อนเรียบร้อยแล้ว ท็อปปิ้งด้วยเนื้อว่านหางจระเข้ ด้านบนราดด้วยน้ำใบเตยหอมค่ะ วันเที่ยงเที่ยงสดชื่นหอมใบเตย เพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูนะคะ